สวัสดีครับ ผมยิป จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ย้อนกลับไปในช่วงยุค 90 เต้งเด็กหนุ่มอาชีวะที่เรียนอยู่ในกรุงเทพ เต้งเป็นเด็กหนุ่มที่อารมณ์ร้อน ค่อนข้างต่อต้านขนบธรรมเนียมอะไรหลายๆอย่างของโรงเรียน มีสิ่งหนึ่งที่เขาทำเป็นประจำก็คือ การโดดเรียนเพื่อไปเล่นเกมหรือออกไปมีเรื่องกับโรงเรียนอื่น โดยทุกครั้งที่โดดเรียนเขามักจะไปกับปอนเพื่อนรักเพื่อนตายของเต้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่กำลังจะโดดเรียนไปเล่นเกม เมื่อออกไปได้สักพักก็มีเรื่องกับโรงเรียนอื่นทันที นี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่า เต้งเป็นเด็กหนุ่มที่อารมณ์ร้อนอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลายเดือนต่อมาเต้งใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด และวันนั้นเป็นวันที่จะเปลี่ยนเต้งไปตลอดกาล ปอนที่กำลังจะเดินเข้าโรงเรียนกับเต้งก็ได้พูดขึ้นว่า เต้ง วันนั้นที่เราโดนมันดักเล่นน่ะ วันนี้กูจะไปเอาคืนมึงไปกับกูไหม เต้งหันหน้ามามองทันทีและรีบตอบกลับไปว่า กูกะว่าจะไปเอาคืนอยู่พอดี ทั้งสองก็นัดกันว่าช่วงเลิกเรียนจะไปหาคู่อริ เมื่อไปถึงห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก็ได้เจอกับคู่อริ เต้งเห็นแบบนั้นก็รีบปรี่ตัดสินใจวิ่งเข้าไปหาทันที และชักมีดออกมาฟันคู่อริของเขา จากนั้นเต้งกับปอนก็เห็นท่าทีไม่ดีเลยวิ่งหนีออกไป เต้งกับปอนก็รู้สึกสะใจที่ได้แก้แค้นสำเร็จและบอกว่าจากนี้ไม่ว่าใครก็คงไม่กล้ายุ่งกับพวกเขาอีก ในคืนนั้นขณะที่เต้งกำลังกลับบ้าน เขาเห็นชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้ โดยชายคนนั้นใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำ ผมยาวแสกกลาง เต้งคิดในใจว่า น่าจะเป็นคู่อริเดิมของเขาแน่ๆในตอนเย็นด้วยความสงสัยเต้งจึงเดินไปหาและจะเข้าไปหาเรื่อง แต่เมื่อเขากระชากไหล่ให้หันมา ใบหน้าของชายคนนั้นก็เป็นคนที่เต้งเอามีดไปฟันเมื่อตอนเย็นนั่นเอง เต้งตกใจกลัวอย่างมาก และจู่ๆมือทั้งสองข้างของชายคนนั้นก็มาจับที่แขนของเต้งและบอกว่า มึงฟันกูทำไมกูไปทำอะไรให้มึง เต้งรีบสะบัดแขนออกแล้ววิ่งหนีทันที เมื่อเข้าไปถึงบ้าน เขาเจอกับแม่ที่กำลังรออยู่ที่บ้าน แต่ตอนนั้นเต้งไม่สนใจแม่ของเขาเลยแม้แต่น้อย เขาตัดสินใจรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านและนอนคลุมโปงในทันที ตอนนี้ร่างกายของเต้งเต็มไปด้วยเหงื่อที่ไหลท่วมออกมา มือที่สั่นอย่างไม่หยุดสายตาแทบจะไม่กระพริบได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเองว่า ขอโทษ ขอโทษและเขาก็เผลอหลับไปด้วยความเพลีย คืนนั้นขณะที่เขานอนอยู่ จู่ๆก็มีมือมาสะกิดเขา และบอกว่าเต้งไปเรียนได้แล้วลูก ด้วยความงูเงียและรำคาญเลยบอกไปว่า ไม่เอาจะนอนต่ออย่ามายุ่งได้ไหม และเสียงก็ตอบกลับในทันทีว่าไปเรียนเถอะลูกเดี๋ยวจะสาย เต้งเริ่มรำคาญถึงขีดสุด ก็เลยกระเด้งตัวลุกขึ้นมาจะบ่นแม่ของเขา แต่สิ่งที่เต้งเห็นก็คือ ชายหนุ่มผมแสกกลางนั่งยองๆ ใบหน้าทั้งสองประชันกัน และชายคนนั้นก็พูดว่า กูบอกให้มึงไปเรียนมึงจะได้โดนแบบกู เต้งตกใจอ้าปากตะโกนดังลั่นออกมาจู่ๆเต้งก็สะดุ้งตื่น เขาหันไปมองนาฬิกา ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นเวลา ตีสี่ จากนั้นเขาที่จะพยายามนอนแต่นอนยังไงก็นอนไม่หลับ จึงลงไปข้างล่าง และเล่าเรื่องที่เขาเจอในความฝันให้แม่ฟัง เมื่อแม่ของเต้งได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และบอกว่า วันนี้ให้เต้งหยุดเรียนและไปทำบุญที่วัดกับแม่ ตอนนี้เต้งที่ดูเหมือนคนไร้วิญญาณไร้เรี่ยวแรง ทำได้แต่พยักหน้าตอบรับ เย็นวันนั้นประมาณบ่ายสาม แม่ก็ได้พาเต้งไปทำบุญที่วัด ขณะที่กำลังไหว้พระอยู่นั้น ก็มีหลวงตาเดินมาและพูดขึ้นมาเฉยๆตรงข้างหลังเต้งว่า เอ็งหนีมันไม่พ้นหรอก เขาจะเอาเอ็งไปอยู่ด้วย เต้งตกใจหันหน้ากลับมา และเริ่มถามหลวงตาว่ารู้ได้ยังไง หลวงตาได้แต่ยิ้มและบอกว่า ถ้าเอ็งไม่อยากตาย เอ็งต้องปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนี่7 วัน และห้ามออกไปไหน จากนั้นมันก็จะเอามึงไปไหนไม่ได้ แต่บาปมันก็จะอยู่กับเอ็งไปตลอด และไม่มีวันหายไป และต้องยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วยเช่นกัน แม่ของเต้งก็สงสัยว่า เขาไปทำอะไรมาถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ เต้งก็ได้สารภาพหมดว่าเขาไปทำอะไรมา เมื่อแม่ได้ยินแบบนั้น ก็รีบให้เต้งอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดในทันทีเพื่อไม่ให้เต้งเป็นอะไรไป2 วันผ่านไปในช่วงเวลาโพลเพ เต้งกวาดลานวัดเสร็จและจะขึ้นกุฏิไปสวดมนต์ต่อ ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่ม เต้งก็ได้ปิดไฟและเตรียมตัวที่จะเข้านอน เมื่อล้มตัวลงนอนเขาก็มีความรู้สึกว่า ทำไมในห้องมันร้อนอย่างมาก ทั้งที่เมื่อคืนที่มานอนในวันแรก ยังไม่ร้อนเท่านี้ จากนั้นก็เลยลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่าง ตอนนั้นเต้งก็ต้องแปลกใจ ที่เขาเห็นชายหนุ่มคนเดิมที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำ ยืนอยู่ข้างล่างค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา และทำมือเพื่อเป็นสัญญาณไม่ให้เต้งส่งเสียงร้องออกมา เต้งเห็นแบบนั้นก็รีบปิดหน้าต่างทันทีและรีบกลับมานอนคุมโปงอย่างที่เดิม จากนั้นหน้าต่างรอบห้องก็เริ่มเปิดปิดเสียงดังแบบไม่หยุด และเริ่มมีเสียงตะโกนเข้ามาว่า มึงทำกู กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย พูดอยู่อย่างนั้นวนไปวนมา และจู่ๆหลวงตาก็เข้ามาที่ห้อง ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เต้งที่ทนไม่ไหว เลยขอตัวหลวงตากลับบ้านทันที ขณะเดียวกัน หลวงตาก็พูดตามหลังไปว่า ข้าเตือนเอ็งแล้วนะ ถ้าออกไปข้าไม่รับประกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่นั่นก็เป็นกรรมที่เอ็งได้ก่อไว้ ข้าคงไปยุ่งเกี่ยวมากกว่านี้ไม่ได้ จากนั้นเต้งที่กำลังเดินออกจากวัดเพื่อกลับบ้าน และเขาก็โบกรถหลายต่อหลายคัน เพื่อขอติดรถไปด้วย จากนั้นเต้ก็เห็นมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งที่ขับมา และเขาก็ยื่นมือเพื่อที่จะโบกรถ ตอนนั้นเขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่า คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นั้น เป็นโรงเรียนเดียวกันกับที่เต้งไปแก้แค้น เขาเริ่มวิ่งหนี แต่สุดท้ายเขาก็วิ่งหนีไม่ทัน โดนคู่อริถีบจนล้ม และเอามีดแทงไปที่หน้าอกของเต้งจนตาย เช้าต่อมาก็มีคนมาพบศพของเขา และแม่ของเต้งเมื่อได้ทราบข่าว ก็ยิ่งเสียใจอย่างมากที่เต้งหนีออกมาจากวัด และไม่อยู่ให้ครบตามที่หลวงตาบอก แต่เธอก็ยังเข้าใจด้วยว่า สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของเวรกรรมที่แต่ละคนได้ทำไว้ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ